พี่น้อง เรียงกันเลยเด้อจ้ะ สี่ดอก สองดอกใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้คนมาหลายจ้ะ เห็ดด่านหรือเห็ดไข่เฮาเด้อจ้ะ ไปปิ้งตำป่นค่ะพี่น้อง เห็ดแดงพี่น้อง เรียงเป็นแถวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันกับช่องลินดาพาลุยค่ะพี่น้อง มื้อนี้กับสาวลินดากับพาพี่น้องขึ้นดอยหาเห็ดเด้อจ้ะ มื้อนี้มาดอยสูงค่ะพี่น้อง มาฮอดเดินทางมากับฝนตกอย่างแฮงเลยค่ะ มื้อนี้ก็ไปลุ้นนำสาวลินดาพี่น้องว่าเฮาจะได้เห็ดหลายปานใดมื้อนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวลินดาแหน่เด้อค่ะ เพื่อให้กำลังใจค่ะพี่น้อง ค่ะ จะได้เฮาก็ไปลุยนำกันค่ะ อันนี้ก็แม่นเด้อค่ะ พี่น้องเป็นหมู่เลยจ้ะ แต่ก็อยู่ห่างๆกันแน่นะคะพี่น้อง บ่ไกลกันจ้ะ นี่ก็แม่นนะคะพี่น้อง อันนี้ก็แม่นเด้อค่ะ พี่น้อง มื้อนี้คนมาหลายอีหลีจ้ะ พ้อเห็ดเด้อจ้ะ เห็ดแดงพี่น้อง เรียงเป็นแถวเลยค่ะ มีแต่ดี มีแต่ดอกพอดีแกงค่ะ พ้อเห็ดแดงค่ะ ดอกสวยๆพี่น้อง พ้อเห็ดแดงเลยจ้ะ กำลังขึ้นใหม่ๆเลยค่ะพี่น้องนะ ดอกน้อยๆอยู่ นี่ก็แม่นเด้อจ้ะ อยู่ใต้ตอง นี่แต่ดอกน้อยๆ
ถ่ายคลิปนำ
เจ้า กำลังขึ้นใหม่ๆเนาะจ้ะ พ้อเห็ดเด้อจ้ะ เด้อจ้ะ สองดอกใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้คนมาหลายจ้ะ รถเต็มทางเลยพี่น้อง จอดอยู่ข้างทางเต็มอยู่ พี่น้องเห็ดแดง มีแต่ดอกงามๆ อันนี้ก็แม่นเด้อจ้ะ กำลังเริ่มขึ้นเด้อจ้ะ เห็ดด่านหรือเห็ดไข่เฮาเด้อจ้ะ ไปปิ้งตำป่นค่ะพี่น้อง สองดอกค่ะ เห็ดนาเขียวเด้อจ้ะ ฝนตกค่ะพี่น้อง ตกบักแฮงเลยจ้ะ นี่สาวลินดาก็เปียกหมดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ก็บ่ได้ถ่ายบาง ฝนตกแฮงก็เซาถ่ายเด้อค่ะบางหัน อันนี้ก็เริ่มถ่ายต่อจ้ะพี่น้อง แม่นเด้อค่ะ เห็ดนาเขียวพี่น้อง แกงแซ่บๆค่ะ ไปนึ่งก็แซ่บค่ะพี่น้อง เห็ดนาเขียว เห็ดนาเขียวพี่น้องเป็นหมู่เลยจ้ะ ดอกนี้เถาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เอาไปได้ นี่ฝนก็เริ่ม ฝนก็เพิ่งเซาเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็เปียกไปละ ถืกขี้ดินนะ ฝนตกแฮงนะคะ เห็ดก็จะมีขี้ดินแน่จ้ะ นี่ก็แม่นเด้อค่ะ หมู่เดียวกันพี่น้อง สามดอกพี่น้อง นี่แต่ดอกใหญ่ๆ ไปนึ่งพี่น้องแซ่บๆ ไปนึ่งกินกับตำบักหุ่งค่ะ นะ ดอกงามเลยเด้อค่ะ เห็ดนาขาวเด้อจ้ะ มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง หลายอีหลีมื้อนี้ เห็ดนาขาว เห็ดนาขาวพี่น้อง อันนี้เห็ดแดง ถืกฝน สีเริ่มเปลี่ยนพี่น้อง ตกคู่มื้อเนาะค่ะ เบิดคืน กลางเว็นก็ตกอีกค่ะพี่น้อง พี่น้อง เรียงกันเลยเด้อจ้ะ สี่ดอก
นะครับ ถึงเวลา
ค่ะ ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้หลายพอสมควรค่ะ มื้อนี้ก็ฝนก็ตกเนาะ
ล้นอยู่ผู้เดียวค่ะ
<laughs> มื้อนี้เห็ดก็ได้อยู่ค่ะพี่น้อง เห็ดก็พอมีอยู่เนาะ แต่ว่าฝนนี่ตกแฮงอีหลีมื้อนี้
เป็นเห็ดรวมเห็ดเครื่องค่ะมื้อนี้
เห็ดมีตู้เห็ดค่ะ เห็ดรวมมิตรเด้อมื้อนี้ค่ะ
ของลินดา
ค่ะพี่น้อง
ได้ผู้เดียว
วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวลินดาด้วยเด้อค่ะในช่องอีสานบ้านเนินค่ะและช่องอีสานพาลุยดูทุกหมายค่ะพี่น้อง
สาวแอน สาวค่ะส่วน อันนี้ติดตามมาเลยจ้า
มานำกันสามสาวค่ะมื้อนี้ สี่หนุ่มเนาะ
หนุ่มหนึ่งโอ้สีหนุ่มอยู่ใส่
หึ อิหยังน้อบัดนี้
สามสาวกับ
หึ
หนึ่งหนึ่งนม
หนึ่งหนุ่ม ค่ะจะได้ก็ขอ ค่ะมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ย่างเมียเด้อเจ้าอาตุ๋ย เจ้าว่าเจ้าเดินทางเมียเนาะ ให้เดินตั่ว